ถ่ายรูปก่อน
เอามาเลยมาเลยเข้ามาเลย เอา ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนเอา นี่ก็เป็นครับทีมงานใต้เพชรบุรีครับโอ้ยวินลวดครับวินลวดครับ3วินครับแบบนี้3วินเลย ครับโอ้โหก็เป็นไง ของรูปหล่อวันนี้เป็นไงชก ละเอียดมากนะ ขึ้นไปก็เป็นรองเขาเนาะ ก็เป็นไงเกมการชกเป็นไงเทรนเนอร์บางวามาก่อนโอ้โหสุดยอดวางเกมวางแผนนี่ครับก็ในหัวใต้เพชรบุรีครับเป็นไงครับในหัวเด็กคนนี้เป็นไงครับ
แพ้ครับ โอเคครับผมก็เริ่มจะปรับตัวได้บ้างแล้วที่ว่าหลังจากมาอยู่ประมาณ 6-7 เดือนครับผมก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปครับผม
ครับ ครับ ครับก็พัฒนากันต่อไปเนาะแล้วเด็กๆเป็นไงครับชกตามเกม
ครับผม ครับผม
ของเราที่วางไปไหมครับ
ครับผมก็โอเคตามเกมครับผม
ตามเกมนะครับ
ตามที่วางไว้ใช่ผม
ครับก็โหยซ้ายนะครับซ้ายแม่นซ้ายแรงนะครับโอ้โหน้องบูมครับใต้เพชรบุรีก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับก็เป็นไงเราคิดว่าเราเกมการชก เราคิดว่าเราเริ่มมายกไหนเริ่มดียกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่เราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าแบบว่ากดเขาอยู่ เนาะโอ้โหก็ฝากติดตามครับเอาฝากแฟนคลับ FC หน่อยน้องบูม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ครับน้องบูมใต้เพชรบุรีครับก็ฝากติดตามครับ เป็นไงเด็กเป็นไงวันนี้
ดีใจครับดีใจมีแต่คนว่าโดนเนาะ
ตามเกม มีแต่คนมองว่าเราเป็นรองเยอะเนาะ
ใช่ใช่ไอ้พวกอะไรค่ารถ
อ๋อเล่น
มวยเงินเดือนครับเพชรโดนเป๋
ค่ากับข้าว
อันนี้ไม่ได้ว่าเป๋นะไม่ได้ว่าเป๋ใช่
ครับ ว่าพวกที่แบบว่าสบประมาทเรามาก่อนที่จะชกกันนะเนาะ
ใช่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  ใช่ครับ
แต่น้องเป็นไงวันนี้น้องเป็นไงชกตามเกมตามแผนเราไหม
ก็ตามแผนนะพี่
บางวาครับนี่ก็เป็นยอดเทรนเนอร์นะครับค่ายมวยใต้เพชรบุรีเนาะอ้าวก็ฝาก FC ฝาก
ครับฝากติดตามครับใต้เรียยิ่งด่าเยอะยิ่งดังครับชอบครับขอบคุณครับ
แฟนคลับหน่อย โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห
ชอบครับชอบครับ
ครับวันนี้มาส่งมากี่ตัว
3
3
ชนะ2เสมอ1ครับ
โอ้ชนะ2เสมอ1เนาะโอ้โหครับ
ถ้านั่นหน่อยนี่เขาตนเป๋นะต่อยได้หลายตัวเลย ต่อยได้หลายคนเลย
น้องบูมวันนี้เป็นไงบ้างน้องบูมครับ วันนี้เกมการชกเป็นไงบ้างวันนี้